ชุด วายบอดี้ ก็จะตีโปร่งตรงไฟนะคะ แบบนี้แล้วก็มีตัว daylight พร้อมครีบฉลาม 3 ครีบ แล้วก็มีวงแหวน ตัวนี้เป็นตาสีแดงนะคะ สกู๊ปเป็นแบบของงานฟิตนะคะ มีรูปแรกเป็นสีแดง กระจังหน้า FORD Ford เป็นสีแดง แล้วก็ไฟตาแดง match กันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว มีสัญลักษณ์ไฟรูปตัว C นะคะ ของชุด F150 Wide Body แข้งข้างล่างลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์เงิน ยางลบตาเป็น 12 ตัวนี้เป็น 33คูณ12.5 R20 นะคะ แล้วก็ชุดยก Profender พร้อมลายกราฟิกด้านข้าง ราวหลังคาด้านบนลายตัวนี้ฟิล์มเซรามิก พร้อมกับ roll bar ของฮาเกนแบบมีตะแกรงด้วยนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียว ไฟท้ายเป็นรูปตัว J กันชนท้าย ตัวนี้เป็นงาน G นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังยังทำงานได้ปกติครอบท้ายกระบะ แล้วก็ตัว FORD Ford ตัวนี้เลือกเป็นสีดำขอบสีแดงนั่นเอง